บากอยู่มันวิ่งทางเรียบมันจะกระโดด
อ่าอ่า ได้เท่าไหร่
มันอยู่ที่ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบ
ครับ
ร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
เฮ้ย เล่นไปได้พี่จริงครับ
แต่ จริงๆครับ
โอ้โห นี่ล้อ motard ล้อแบบนี้นะไม่ใช่ motard นะ
ใช่เพราะถ้าเราแต่มันยังไม่สุดนะครับร้อยเก้าสิบมันเป็นยางมันเป็นวิบากอยู่มัน
ล้อวิบากนะ
มันรถมันสั่น
แล้วมีอาการอะไรไหมพี่อาการแบบส่ายอะไรอย่างนี้ไหม
สั่นสั่นเกินไป ถ้าวิ่งสายเสียรถสิบล้อมันเยอะมันจะแกว่งหน่อยเพราะลมมันจะดูด
อ่า จะแกว่งหน่อยใช่ไหมมีคนซ้อนไหมพี่
ใช่ครับ คนเดียวครับคนเดียว
You're the one, could you be the one? Good, good.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวด้วยครับคุณพี่ครับ
เอ่อชื่อล็อกครับอยู่ทีเล็กครับ
อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรครับพี่
เอ่อ ซี เอฟ อาร์ ครับสามร้อย ซี แอล ครับ
สามร้อยสามร้อยสามร้อยอะไรนะ
สามร้อย แอล ครับ
สามร้อย แอล เนาะ
มันจะมี L ตัว L กับตัว R ครับ
ใช้มานานยังครับ
เอ่อเพิ่งออกมาได้สองอาทิตย์เองครับ
สองอาทิตย์เองเนาะ อืม เลขไมล์เท่าไหร่ครับขอดูเลขไมล์หน่อย
เอ่อตอนนี้อยู่ที่เพิ่งซัดกลับต่างจังหวัดมานครสวรรค์มาห้าร้อยหกสิบสองโลครับ
เฮ้ย ห้าร้อยแล้วเหรอพี่อืมเดี๋ยวนะพอผมก็แพนยากนิดนึงนะครับ ห้าร้อย โอ้ไฟ แอล อี ดี แล้วรุ่นนี้เนาะ
ตัวนี้เป็นไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ครับ ไฟสูงนะ แอล อี ดี ครับ
ไฟต่ำเหรอ
ไฟต่ำปกติครับ แอล อี ดี เหมือนกัน
ไอไอเหมือนกัน หน้าปัดมันเปลี่ยนใหม่ไหมพี่หน้าปัดมันแบบเดิมไหม
หน้าปัดมันสามารถเปลี่ยน time set ใหม่ได้หมดครับ
อ๋อ
พวกนี้มันจะระบายความร้อนด้วยทั้งพัดลมหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันหล่อเย็น
มีพัดลมไหมด้วย
เพราะเพราะเครื่องมันจะรอบมันจะจัดกว่าทั่วไป
ได้ลองอัด
ถ้าเต็มที่ลองทางยาวสายเอเชียนะครับไปนครสวรรค์มา ถ้าจริงๆถ้าอยากดูจาก Google Map แผนที่อ่ะมันจะใช้เวลาสามชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
ครับ ครับ
แต่ผมใช้เวลาแต่ผมออกตีสี่นะคือเครื่องมันจะไม่ร้อนแล้วถนนมันโล่งสายเอเชีย
อ่าอ่า ครับ
ผมใช้เวลาไปสองชั่วโมงไม่ถึงเกือบไม่ไม่ถึงสองชั่วโมงครับ
ความเร็วเท่าไหร่พี่เฉลี่ยความเร็ว
ถ้าสุดนะ
อ่า
เพราะแต่ผมลองอัดดูเพราะมันยังไม่สุดยางมันยังเป็นยางวิบากอยู่มันวิ่งทางเรียบมันจะกระโดด
อ่าอ่า ได้เท่าไหร่
มันอยู่ที่ร้อยเก้าสิบครับ
ร้อยเก้าสิบ
ครับ
ร้อยเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ครับ
เฮ้ย เล่นไปได้จริงๆครับ
แต่ จริงๆครับ
โอ้โห นี่ล้อ motard ล้อแบบนี้นะนี่ motard นะ
ใช่เพราะถ้าเราแต่มันยังไม่สุดนะครับร้อยเก้าสิบมันเป็นยางมันเป็นวิบากอยู่มัน
ล้อวิบากนะ
มันรถมันสั่น
แล้วมีอาการอะไรไหมพี่อาการแบบส่ายอะไรมีไหม
สั่นสั่นเกินไป เขาวิ่งสายเสียรถสิบล้อมาเยอะมันจะแกว่งหน่อยเพราะลมมันจะดูด
อ่า จะแกว่งหน่อยใช่ไหมมีคนซ้อนไหมพี่
ใช่ครับ คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวเลยลุยนะพี่เลาะร้อยเก้าสิบครับกับ
รถมันยังใหม่อยู่ด้วยนะครับ
ซี อาร์ เอฟสามร้อยแอลอืม
แต่อย่าไปตกตะลึงนะเพราะถ้าเครื่องมันร้อนจัดพวกนี้หม้อน้ำมันจะดังมาก
อ่ามันมีพัดลมพัดลมหม้อน้ำอยู่นะ
หม้อเออพัดลมหม้อน้ำจะดังมากอยู่ด้านนี้ครับ
อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ฝั่งโน้นใช่ไหมครับโอเค
ถ้าร้อนปุ๊บเรายังไม่บีบกุญแจเสียงพัดลมมันยังทำงานอยู่เขาเป่า แต่รุ่นนี้มันจะเสียอันนึงคือร้อน ร้อนขามากเพราะเครื่องมันร้อน
จะเป่ามาหาขาเราเนาะโล่งเลยเนาะ
ใช่ครับเครื่องมันร้อนครับ
ข้อเสียข้อดี
เพราะเสียคือเครื่องมันร้อนไว
คร่าวๆ เครื่องมันร้อนไวนะพี่
เพราะรอบมันจัด
อ๋อ
แต่ใครบอกว่าวิบากวิ่งทางไกลไม่มันมันนะ
อ่าเนี่ยผมเพิ่งรู้จากพี่เนี่ยพี่จะร้อยเก้าสิบ
มัน ก็ลองอัดสุดๆเลยครับแต่มันยังไม่สุดหรอกครับ คือรถมันปิว
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ครับ
แต่ก็จะโดนลมหน่อยนะเพราะว่าไม่มีอะไรบังนะ
มันเสียตรงที่ล้อมันยังเป็นวิบากอ่ะเพราะมันวิ่ง
ต้องไป ต้องไปเปลี่ยนยางเป็น motard
เพราะมันวิ่งทางเรียบอ่ะหน้ายางมันจะ
อ่าดูดูยางครับ
มันมันมันไม่เต็มถนนนะครับ
พี่ล้อเขาวิ่งร้อยเก้าสิบครับดูสภาพยางครับ
มันไม่เกาะถนนเพราะมันเป็นยางเป็นปุ่มมันวิบากอยู่
อืม ยางนี้ต้องวิ่งทางวิ่งทางวิบากนะทางลูกลูกหลังนะ
ใช่เพราะถ้า ถ้าลาดยาง
ครับ
มันกระโดด
อื
มันก็จะทำให้รถปลิวแล้วก็ไม่กล้าอัดต่อจากเลยจากนั้น
ม โอ้ร้อยเก้าสิบเยอะไหมพี่
ก็ผมดูแผนที่ผมใช้เวลาสามชั่วโมงอ่ะในแผนที่ Google นะครับ
นครสวรรค์ใช่ไหม
อำเภอตาคีครับจริงๆมันใช้เวลาสามชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
โอ้ ครับแล้วข้อดีอะครับพี่
ข้อดีก็คือไปได้ทุกพื้นที่อ่ะ
คือลุยได้หมดเลย
ใช่
จะขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำลงหนองอะไรได้หมดเลย
ใช่ครับ ถ้าชอบคนคนชอบคันที่
ตัดสินใจ ตัดสินใจนานไหมจะซื้อตัวนี้
ไม่ครับผมไปจองวันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ไปเอาเลย
เดี๋ยวเขาถามนิดนึงฮะเงินดาวเงินเท่าไหร่ยังไง
น้ำมันอยู่ที่เราครับมันมี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วางวางวาง
พี่ล็อกดาวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดเลยนะครับพี่โอ้โหนี่พูดกับเสียเลาะนะครับ
<laughs> สาธุ
แสนสี่นะฮะซื้อสดเลยนะครับ มันมีไฟผ่าหมากคาสาเขาด้วยเนาะ
มีครับพวกนี้มีหมดครับ
นี่ครับมีไฟนะครับโอ้ อืม เนี่ยครับคนมีตังค์ครับถ้าซื้อสดนะครับแต่แต่แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าถ้าดาวถ้าผ่อนนี่ต้อง
สาธุครับผม ถ้าผ่อนมันวางเงินขั้นต่ำสองหมื่นนะครับสองหมื่นมันสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ราคาแสนสี่
ใช่ครับแต่ถ้าราคาผ่อนมันต้องแสนแสนเจ็ดนะครับ
แนะนำร้านนี้ฮะร้านไหนครับพอจะแนะนำเพื่อนๆได้ไหม
เรา แถวเอาเงินนี่นะครับไม่ค่อยอยากจะแนะนำแล้วครับต้องไปดูเองมันอยู่ที่คนชอบไม่ชอบเพราะโปรโมชั่นแต่ร้านไม่เหมือนกัน
อ่ะโอเค ถ้าฮอนด้าเข้าไปได้เลยเนาะติดต่อได้เลย
ใช่ครับผม
อืม สุดยอดครับ อ่าพี่เลาะสูงเท่าไหร่ครับ
ผมร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ
ใครว่ามันสูงจริงๆอ่ะพอน้ำหนักพวกรถพวกนี้มันก็คือเสียอย่างน้ำหนักน้ำหนักเราลงปุ๊บโช้คก็จะลง
ครับ
แต่เวลาถ้าขี่คนตัวสูงๆใหญ่ๆอย่างผมเวลานั่งแล้วทรงมันจะไม่สวยคือตูดมันจะตก
ครับ
เราต้องไปปรับแกนโช้คเพื่อให้โช้คมันดันขึ้นมาอีก
ปรับได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
พอตูดมันตกก็หน้ามันลอยมันก็ไม่สวย
ครับผม ข้อเสียก็คือเสียง
ไม่เครื่องมันร้อนไวเพราะรอบ
เครื่องมันร้อนไวใช่ไหม
รอบมันจัด
รอบมันจัดเนาะแล้วสเตอร์หลังเท่าไหร่พี่ดูหน่อย
ใช่
พี่เคยรู้จากรุ่นเดิมๆไหมที่ยังไม่เปลี่ยนอ่ะตัวสองห้าศูนย์อ่ะ
ตัวสองห้าศูนย์เขาไม่ทำออกมาแล้วครับ
มันแตกต่างแตกต่างยังไง
จริงๆจริงๆคือผมจะเอาตัวสองห้าศูนย์เนี่ยครับ
มันแตกต่างกันยังไงพี่
ซีซีครับ
ซีซีแล้วก็อะไรอีกฮะ
ระบบพวกไฟซีนอนพวกอะไรมันจะต่างกันหน้ากระจังหน้า คอนโซลข้าง
อืมฟอร์ลง fairing ต่างกันเนาะ
ใช่ครับ
ใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนะตอนนี้
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นฮะแต่ตอนนี้มันสามร้อยซีซีครับ
เออ อันนี้ตัวอะไรฮะนี่เขาเรียกอะไรครับ
ตัวนี้ตัวล็อกเบาะครับ
ล็อกเบาะเรา
เราเอากุญแจเสียบเข้าไปปั๊บตอนนี้มันจะเด้งออกเอาไว้แขวนเบาะไอ้แขวนหมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกโอเคโอเคโอเคอันนี้ก็คือสำหรับใส่ท้ายนะบาร์
ใช่ ใช่ครับไว้รัดของตัวนี้เป็นตัวเก็บกล่องกล่องอุปกรณ์ต่างๆเครื่องมือ
เอออัตราอัตรากินน้ำมันที่พี่ไปนครสวรรค์เนี่ยหมดไปเท่าไหร่ครับ
แต่รอบมันสูงเหมือนกันนะประมาณเกือบห้าร้อยนะไปกลับใช่
ไปกับไปกับห้าร้อยเนาะ
ประมาณนั้น
แต่พี่ใช้รอบสูงเนาะพี่ขับ
ถ้าขี่ปกติมันเป็นระบบหัวฉีดนี่นะครับเรามันก็ไม่ค่อยกินน้ำมันสักเก้าสิบแปดสิบมันก็เรื่อยๆมันก็ไม่กินน้ำมันหรอกแต่นี่ผมจะลองซัดดูมันจะได้เท่าไหร่มันก็เลยเดี๋ยว มันก็ซดอะ ซดไปเยอะเหมือนกัน
โหอัดเลยอัดอัดร้อยเก้าสิบพี่ผมเพิ่งรู้นะว่าพี่วิ่งได้ร้อยเก้าสิบ ผมคิดว่ารถรุ่นเนี้ยของน้องน่ะที่อยู่ที่หนึ่งอ่ะมันสองห้าศูนย์
เหมือนกันแต่ตัวนั้นมันเล็กกว่า
มันเล็กกว่ามันบอกได้แค่ร้อยร้อยยี่สิบก็คือไปไม่ได้ละ
ใช่ครับ มันอยู่ที่คนขับเป็นเนี่ยเป็นครับพวกนี้เป็นระบบหัวฉีดถ้าเราใส่เกียร์ต้นน่ะถ้าลากเป็นเนี่ยรอบมันก็จะได้มากกว่ามันอยู่ที่คนขับครับว่าจะ train เกียร์ train เกียร์เป็นหรือเปล่าไล่รอบมันเป็นหรือเปล่า มันไม่เหมือนพวกออโต้ครับออโต้ก็ต้องรอรอบเหมือนกันอย่างพวก automatic อ่ะใช่ครับ
คือต้องขี่ให้เป็นเนาะต้อง change เกียร์ให้เป็นต้องต้องฟังเสียงเครื่องด้วยเนาะ
ใช่มันขี่เหมือนพวกรถจังหวะสองจังหวะสมัยก่อนเลยก็ต้องไล่เกียร์ให้เป็นถ้าเราจะรอบรอรอบคันเร่งมันอ่ะ
ว่ารอบ แล้วเบรกเป็นไงครับพี่เบรกเบรกดีไหมเบรกระบบเบรกยังไง
เบรกโอเคครับโช้คเขาแน่นอนกว่า
โช้คโช้คก็ดีเนาะนิ่มดี
ใช่แต่แต่ก่อนผมสงสัยมากเลยไอ้คันตัวเนี้ย
อะไรครับ
ทำไมเขาทำสายสายยาวจัง
อ่าครับผมอันนี้สายแล้วสายเบรก
ใช่ผมงงว่าทำไมทำสายยาวให้เพื่อเกะกะทำไมจริงๆอะเผื่อโช้คหน้ามันครับเผื่อโช้คหน้ามันจำ
ครับ มันยุบ
ใช่ตัวนี้มันก็จะรับมันก็จะไม่ตึงเกินไป
อ่าคือวัตถุประสงค์เขาคือทำเพื่อรองรับในการกระแทกใช่ไหมครับ
ถ้า ใช่ ใช่ครับ
อืม โช้คกลับ upside down ด้วย
ครับผม
โช้คกลับ upside down นะครับ พอจะทราบไหมแกนเท่าไหร่พี่
แค่ที่ไม่ทราบยังไม่ได้ดูข้อมูลให้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ
มีโช้คกลับนะครับสีทองนะครับ นี่ครับพัดลม พัดลมถูกไหม
ใช่ครับตัวนี้มันพัดลม
อันนี้คือพัดลมครับจะเสียงพัดลมจะดังนิดนึงนะครับแล้วก็ความร้อนจะขึ้นเร็วนะครับเพราะว่ารอบจัด รอๆเลยนะครับ ห้าร้อยโลไปนครสวรรค์มาแล้วด้วย
ร้อยแปดสิบเอ็ดโลครับ
ร้อยแปดสิบเอ็ดโล
ใช้เวลาถ้าดูบอกใน Google จริงๆผมก็ลองอยากจะลองรถสมรรถนะมันหน่อยว่ามันจะได้เท่าไหร่
ครับ
จริงๆใน Google มันให้เวลาสามชั่วโมงสิบเอ็ดนาที
แต่พี่ล้อยังไม่เคยลุยลุยป่าใช่ไหม
ยังยังครับ
ยังไม่เข้าทางลูกรังอะไรนะ
ลูกลังซัดไปแล้วครับทุ่งนาที่มีบ้านเอที่บ้านเป็นทุ่งนาครับอะไรลองที
ใช้ได้ไหม
มันจะปิวถ้าคนขับไปเป็นหนึ่งสองมันจะลอยครับ
อ๋อต้องคนมี skill ด้วยนะ
ใช่ครับ
ไฟหน้าก็ชอบมากเลยครับไฟมัน แอล อี ดี ไฟสว่างไหมครับเมื่อคืน
แต่ไฟสูงไฟสูงอะสว่างปิกอัพไม่ได้แดกอะ
เหรอ
สูงสูงมากสว่างมาก
สาดแบบสว่างเลยใช่ไหม
เต็มถนนนะครับ
อืม
ตัวนี้นิดเดียวจริงๆมันไม่น่าสว่างจะสว่างมากเลย มันจะพุ่งออกไปเลยครับ
น่า ผมว่าน่าหวัดหวัดน่าจะเยอะเนาะ แต่ไม่มีอุปสรรคในการขับขี่กลางคืนก็คือสว่างใช้งานใช้งานได้ปกติเนาะ
ใช่ใช้งานปกติ
อืม
แต่ถ้าคนขี่ในเมืองก็ต้องไปเปลี่ยนยางหน่อยครับเป็นทรง motard ไป
แต่ถ้าผมว่ายางอย่างเงี้ยมันจะเข้ากันนะ
มันจะเข้ากับรูปทรงมันมากกว่า
อ่าถ้าเป็น motard แล้วมันจะแบบ มันยังไง
จุดดีก็คือมันเป็นคลัตช์แห้งเราขี่ในเมืองเราไม่เมื่อย
อ๋อ
ไม่ใช่เหมือนเราสองจังหวะสมัยก่อนที่เรา
อันนี้คลัตช์แห้ง
ใช่ครับมันจะนิ่ม
คลัตช์แข็งไหมครับพี่
ไม่ครับแต่ก่อนที่ก่อนที่ผมจะไปเอาคิดว่าคลัตช์มันจะแข็งมันจะขี่ในเมืองแล้วมันจะเมื่อยแต่มันไม่เมื่อยมันเด้งครับ
เหรอขอฟังหน่อย หุยคลัตช์นิ่มครับ
นิ่มมาก
คลัตช์นิ่มคลัตช์นิ่มคลัตช์นิ่มแล้วก็ แอล อี ดี มาเลยนะครับเนี่ย แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี ทั้งคันเลยมั้งครับ
ครับผม
รอบคันเลยผมชอบโช้คกลับด้วยแต่ว่าไม่มี เอ บี เอส เนาะ
พวกนี้น่าจะแม่เนี่ยครับ
ไม่มีเอ บี เอส มี traction มีอะไรไม่มีไหมไม่มี ไม่น่ามีเนาะก็เป็นรถลุย
พวกนี้มันจะเป็นพวกรอบที่สูงมันจะแค่มันจะเป็นพวกน้ำมันหล่อเย็นหม้อน้ำพัดลม
น้ำมันได้เท่าไหร่ครับถังน้ำมันใส่
น้ำมันได้ เจ็ดจุดแปด ลิตรครับ
เจ็ดสิบแปดลิตร
เจ็ดจุดแปด ลิตร ขี่ธรรมดาไม่กินครับมันเป็นระบบหัวฉีดถ้าเราลองซัดทางยาว
อืมหน้าปัดก็บอกเกียร์ด้วยนะพี่
กินเหมือนกัน
บอกบอกเกียร์
บอกเวลา
บอกเวลาด้วยเนาะ
เกณฑ์น้ำมันความมันมีโชว์หมดครับความร้อน ไฟสูงไฟต่ำ
อืม ก็คือบอกครบเลยนะดิจิตอล
ใช่พวกนี้มันสามารถปรับใหม่ได้ครับ
สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ
เซตได้หมด
มีกระถังน้ำมันนะ
ใช่ถังน้ำมันใช้กุญแจเปิดทั่วไป
ใช้กุญแจ ประมาณกี่ลิตรครับพี่บรรจุ
เจ็ดจุดแปด ลิตรครับเต็มถัง
เติมกี่รอบพี่ไปนครสวรรค์
รอบไป รอบไปสองรอบรอบละเก้าประมาณเก้าสิบบาทกับร้อยแปดสิบบาท
อ๋อประมาณนี้
กลับก็สองรอบประมาณร้อยแปดสิบบาทร้อยแปดสิบบาทก็ยังเหลืออยู่เกือบเต็มถังนี่ยังไม่ได้เติมเลยตั้งแต่กลับมา
ครับเรา เราก็คือเราเราไม่ขี่ให้มันหมดถังเนาะ
ไม่ครับมันมัน
เราเราเราไม่เสี่ยงเราไม่เสี่ยง
สายยาวๆไม่ไม่กล้าครับ
เออ ไม่กล้าเสี่ยงเพราะปั๊มบางทีเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้อะไรครับพี่กล่องอะไรครับ
กล่องเครื่องเก็บเครื่องมือพวกอุปกรณ์รถครับ
อ๋อเหรอ มีกล่องเครื่องมือด้วยนะครับ โดยรอบก็สวยครับ ขอฟังเสียงเขาหน่อยครับพี่
ได้ครับ
สตาร์ท พี่เอาเอาไม้ใกล้ก็ได้ไม้ ฟังเสียงมันหน่อย นะฟังเสียงท่อนะครับ
ถ้าเสียงถ้าถ้ารอบมันร้อนมันจะมันจะเป็นเหมือนรอบตัดบิ๊กไบค์ทั่วไปป๊อกป๊อกป๊อก
ที่ท่อเดิม
ท่อเดิม
เดิมๆทุกอย่างนะครับ ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เดิมๆหมดเลย
เดิมๆหมดทุกอย่าง
คิดว่าจะมีโครงการจะเปลี่ยนอะไรบ้างไหมครับ
ขั้นแรกว่าจะไปเปลี่ยนท่อก่อน เราจะลองท่อก่อน
อ๋อ ลองท่อกันเลยเนาะ
มันอาจจะได้กระชากได้มากกว่านี้ แต่ทรงเดิมมันก็สวยนะครับ
ครับ สวยครับพี่ เดี๋ยวดู
แต่ถ้าถ้าวิ่งยาวๆท่อถ้าท่อมันร้อนอ่ะรอบมันได้ท่อก็จะดังพอกว่านี้จะดังแน่นกว่านี้ครับ
สุดยอดแล้วพี่ขอให้พี่ลองคว่ำลองขับดูข้างบนสักรอบครับ
นะ
บนดูสักรอบครับ เดี๋ยวพี่เขาวนนะครับความสูงพี่เขาร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ปลายเท้าขย่งไหมพี่
มันก็ขี่มันก็ทิ้งขาขาไปข้าง
อ๋อต้องทิ้งขาลงข้างหนึ่งถ้าสองขาแล้วครับถ้าสองขาล่ะ
เท้ากับมือถือ
สองขาก็คือนิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียวร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยหกสิบห้าคิดว่าจะได้ไหมความสูงร้อยหกสิบห้า
ได้ครับ
ต้องต้องต้องสไลด์เดี๋ยวนะนิดหน่อย
ใช่โช้คมันจะลงเอง
อ๋อโช้คจะยุบลงเองนะครับพี่เขาบอกฮะ
มันอยู่ที่น้ำหนักคนด้วย
อืม ความสูงไม่เป็นอุปสรรคนะครับถ้าใจรักสักอย่าง
จริงๆนะครับพวกนี้ถ้าคนขับเป็นทิ้งน้ำหนักไปข้างหนึ่งก็ได้ครับขามันจะถึงพื้นพอดี
เทคนิคก็ สไลด์ลงข้าง
ถ้าเวลาจอดติดไฟแดงก็คือทิ้งน้ำหนักไปข้างให้ก้นมันลงไปข้างหนึ่ง
อ่าอ่า
ไงมันก็ถึง
ครับผม สุดท้ายต้องขอขอบคุณพี่ล้อด้วยนะครับเจ้าของรถ ซี อาร์ เอส สามร้อย แอล นะครับผมปี สองพันยี่สิบ เนาะ
ครับผม
หรือ ยี่สิบเอ็ด
ปีสองพันยี่สิบครับ
ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับ
ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง PakinVariety ด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะมีอัปเดต รุ่นไหนอีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ